เพจดังหลุดโป๊ะคู่จิ้นดังควงแขนเข้าวัด ชาวเน็ตเปิดภาพเทียบเต็มตา วันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนของใครหลายคน แต่เรื่องราวแซ่บๆของคนในวงการบันเทิงไม่มีวันหยุดพักเลยจ้า เพราะล่าสุดเพจจอมเผือกอย่างเจ๊มอย108ได้เปิดประเด็นชวนแฟนๆตั้งข้อสังเกตว่าคู่นี้กำลังมีอะไรมุงมิ้งกันหรือเปล่า โดยเจ๊มอยเขียนเล่าว่าเมืองเขาไปวัดเดียวกันไหมวะ แต่คบกันจริง กูก็ไม่ติดนะ เอ๊ะ หรือติด เพราะกูคลั่งผู้ชายมากค่ะ เทียบรูปให้ถูกคน อย่าหลง ดูจากเสากับพระพุทธรูป พื้นวัดคล้ายกันจุง กูลุ้นมาก และแน่นอนว่างานนี้คำใบ้แน่นมาก จัดเต็มอักษรย่อหลายคนบอกว่า แม้จะลงรูปคนละวัน แต่วัดเดียวกันแน่นอน อ่ะ ข้อนี้เราสอบผ่าน จากภาพเพจช่อง3รู้เลย วัดเดียวกัน วัดเดียวกันค่ะ อัพคนละวัน หรือคู่จิ้นในวันนั้นจะเป็นคู่จริงในวันนี้ สองบ้านนี้สนิทกัน จะคบกันหรือไม่นั้น รอเขาออกมาพูดดีกว่าค่ะ ชัดเลยอ่ะธงต้นไม้คือใช่ แค่พี่น้องแหละไม่มีอะไรหรอก อีฉันทำเกี่ยวกับ built-in ดูการตกแต่งทั้งหมด ฟันธงวัดเดียวกัน พร้อมตอกย้ำด้วยรูปที่เทียบกันชัดๆไปเลย และหวยไปออกที่คู่จิ้นต่างวัย นางเอกเบลล่ารานีกับหนุ่มกองทัพพีคจากละครเรื่อง Dare to Love ให้รักพิพากษา ส่วนเรื่องนี้จะจริงเท็จอย่างไร คงต้องรอฟังจากปากพวกเขาดีที่สุดเด้อ